ที่ว่าหลายคนก็ได้เทรดไปแล้วเนาะสำหรับกลับเข้าใหม่เนาะเกี่ยวกับในส่วนของโกลเนาะกินคู่คู่เงินเทรดอีกเนาะอีกอย่างหนึ่งเนาะของในส่วนของ bx เอ็กเทรดเนาะืันนี้เราก็จะมาลองวิเคราะห์กันเบ้างเนาะน้ำเสว่าหลายหลายคนเนี่ยเทรดทองคำและบวินเนาทุกคนเนาะเพราะว่าทองคำเนาะมันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต่างจากคริปโตเนาะเพราะทองคำมันจะมีวิธีเทรดของมันเนาะ ซึ่งว่าหลายคนน่ะที่บ่เข้าใจวิธีเทรดของทองคําเนี่ยจะให้เทรดโอกาสเสียหลายกว่าได้เนาะท่าที่สังเกตเนาะกราฟทองคาเนาะมีข้อใดเปรียกหรือว่างามกว่าตลาดคริปโตนี่คือว่าลายเลยเนาะสังเกตวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ก็หรือว่าวันอื่นอเนาะเป็นเส้นเลยเนาะในคริปโตเนาะแต่ว่าทองคําสังเกตเนาะฮาเบึงทุกครั้งที่เขาเข้าเทรดนี่เห็นตลาดงามเนาะแต่หลายคนเนี่ยเทรดบวบิดเนาะบุมีกาไรนะทุกคนเนาะย้อนว่าฮาบบลึงเนาะล้วก็บ่เข้าใจใน กฎเกณฑ์เนาะของกราฟทองคำเนาะทองคำเนาะเขาต้องเข้าใจก่อนเนาะเวลาขึ้นจะขึ้นแหงเนาะเวลาลงจะลงแหงเนาะทุกคนเนาะอ่าเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เนาะนาสิมาเทรดเนาะให้เบิ่งเนาะว่าวิธีการเทรดกราฟทองคำเนาะเทคนิคนี้เนาะนาเซอร์วาทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปเทรดได้เนาะทองคำหลักๆเนี่ยการเทรดของทองคำเนาะเขาจะเน้นเทรดเป็นเทรดเนาะแต่ว่าเขาจะบริเทรดเป็นเทรนยาวเนาะเพราะว่าทองคำเนาะมาในรูปแบบของบริเวณแบนก็คือเขาจะเทรดในระยะที่ว่า เฮาธนัตเอาทุกคนเนาะซึ่งวันนี้เนาะงบนำเนาะนำจะเอาประมาณพันเปอร์เซ็นต์เนาะของกับของต้นทินเนาะทุกคนเนาะงบกับประมาณซาวหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวเฮาไปเบิรงกันเนาะทุกคนเนาะสำหรับวันนี้กะจะใส่ในส่วนของอ่าเอิดว่าแนวรับแนวต้านแล้วก็เทรนเป็นหลักเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาเบิรงกันเด้อเนาะตัวนี้เข้ามาทำเนาะปัจจุบันนี้กาบีเอกามีสามครูเทสเนาะทุกคนเนาะคริปโตสองเนาะแล้วก็พวกอ่าเป็นสินค้า หนึ่งเนาทุกคนเนาะดูว่าทองคำะเะดี๋ยวเราจะมาตีเทนอามาเบิ่งกันเนาะาออเดอร์ต่อไปเฮาสีข้าแบบๆเนาทุกคนเนะาะปัจจุบันนี่ก็อยู่ในโซนของกรอบไซเวนเนะาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันเนาะออเดอร์น,นี้เนาะนำ้นำน้ำซิบอให้ผัดเกินครึ่งหนึ่งเนาะก็คืออ่าน้ำสีแบ่งพอดออกเป็นสองหอกเนาทุกคนเนาะเราจะมาเบิ่งออเดร์น,นี้กันเนาทุกคนเนาะ ปัจจุบันนี้ตลาดลงอย่างแหงเราทุกคนเนาะอ่ะขายไปหนึ่งหอบแล้วทุกคนเนาะขายเลยเนาะกรณีแบบนี้เนาะจัดไปเลยเนาทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวนับเทรดในเบิรงเนาะอ่ะตลาดกัสิประมาณนี้เนาะอ่ะสำหรับออเดอร์นี้เนาะเขาจัดขายไปหนึ่งออเดอร์เนาะเพราะว่าสําหรับทองคำเราก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งกราฟเนาะที่ว่าลงค่อนข้างว่าแห้งเนาะขึ้นแห้งเนาะ ฉะนั้นเนาะการโคตรทีเทรดเนาะในแบบของเทรนนี авно, so takes, ่จะมีโอกาสที่จะสนะหลายกว่าเนาะการกว่าทีเทรดแบบมั่วเนาะฉะนั้นเทรดแบบเทรนจะมีโอกาสได้เปรียบกว่ากระสูงกว่าเนาะอ่ามื้อนี้ก็เป็นอีกมือนึงเนาะที่ว่าทองคําเนี่ยน้ามองว่าทองคําเป็นกราฟที่เคล็ดง่ายเนาะแล้วก็ทากาไรได้ไวเนาะแต่ว่ามันก็สิมีมือปิดมือเปิดมองปิดมองเปิดเป็นธรรมดาของมันเนาะทุกคนเนาะอ่ะมอหอบนี้อออินเลยเนาะทุกคนเ่ะออเดอร์นี้เด้อเนาะทุกคนสังเกตดีๆเนาะ จุดกั๊ตัวของตลาดเนาทุกคนเนาะเอาเดยนี้เนาะถ้าหักมันปิดปิดเขียวในน้ำสบายขึ้นเลยเนาะคัดปิดแดงเนาะโอเคอ่ะบายขึ้นเลยเนาะเอาเดยนี้เนาะสังเกตเนาะมีไส้เทียนสองสองซอนเนาะก็คือจุดนี้เนาะคุงมาคุงฐานของเนี่ยครับที่นําแต้มไว้เนาะสังเกตนําวงกลมไปเด้เนาะออเดอร์นี้เนี่ยมั่นใจเลยเนาะคือนำออินเนาะเพราะว่าตลาดแบบนี้เนาะเป็นตลาดที่ว่าหลายคนเนาะบเข้าใจเนาะแล้วเห็ุให้กดขายเนาะ แนออเดอร์แบบนี้สังเกตดีๆเนาะเพราะว่าเทียนต่อหน้ากับเทียนในอนาคตค่อนข้างอัต่างแตกต่างกันเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นออเดอร์เนี่ยหลายๆคนนาะเอาไปสังเกตดีๆนะทุกคนเนาะฉะนั้นออเดอร์นี้เนาะอ่ะเห็นปนะเราถึงมันจะลงเนาะยังกะลงบทันเพราะว่าการที่มันขึ้นแหงขนาดน,นั้นเนาะมีโอกาสที่จะลงไวนะทุกคนเนาะอ่าเนาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งออเดอร์ต่อไปเนาะทุกคนเนาะอ่ะออเดอร์นี้เนาะ ออเดอร์นี้ก็ถ้ามันยังมีไส้แบบนี้อยู่เนาะทุกคนเนาะโอเคทุกคนเนาะขายเนาะขายเนาะอันนี้จะเป็นไซด์พีเอกรอบอน้อยๆเลยแหละเนาะออเดอร์นี้ขายเนาะจัดไปขายเนดะนะ้อเนาะอ่าเวลามันขึ้นไปต่าไส้ในอนาคตที่มันขึ้นเมื่อกี้เนาะมันจะไหลลงเลยเนาะทุกคนเนาะอ่าหลายคนบอกเข้าใจว่าเอา้าเป็นอย่างเนาะเป็นอย่างถึงขายในออเดอร์นี้สังเกตไหมเนาะทุกคนเนาะสังเกตในอดีตของมันเนาะ ไส่ของอด ah right? er. ีตท่านเนาะหรือว่าจุดที่ว่ามันขึ้นบ่ได้มันขึ้นไปตัดมันเองนะทุกคนเนาะออเดอร์นี้จะเเป็นออออดร์ีกอออเดร์นึงที่ว่าพิเศษเนาะสำหรับการเทรดทองคําเนาะทองคํามันจะมีความแตกต่างเนาะกราฟของมันก็จะมีความที่บ่เหมือนเนาะบ่เหมือนในกราฟที่ทั่วไปนะทุกคนเนาะอ่ะเนาะเดี๋ยวเขาจะเทรดในกรอบใหม่เนาะปัจจุบันนี้คือกรอบแถวเทรดเมื่อกี้กรอบที่เถาสร้างไรครับเดี๋ยวเมื่อกี้เบิร์ดแล้วเนาะแสดงว่าเขาจะมาเบิร์ดกรอบใหม่แบบนี้กรอบใหม่ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ กรอบใหม่เนาะเขาจะเทในกรอบนี้มาะเี้เนาะถ้าหากเป็นแบบนี้เนาะคันมันยังขึ้นบ่ได้อีกโอเคบายขึ้นอีกยนงหอบเนาะสังเกตเนาะออเดอร์นี่น้ำมันใจที่สุดเลยเนาทุกคนเนาะที่ว่านาบายเนาทุกคนเนาะเพราะว่าออเดอร์เนี่ยหลายคนสมัสมาเซียวออเดอร์นี้เนาะทุกคนเนาะสังเกตแมมเนาะว่ามันยังขึ้นบดบดต่ำเนาะบดต่ำกับจุดที่ว่าเป็นแนวต้านใหญ่ของมันเนาะแนวต้านกลางของมันเนาะแนวต้านสุดที่ก็อยูจะ จะอยู่ราคาประมาณนี้เนาะหนึ่งเก้าศูนย์สามเนาะอ่าอยู่อยู่เส้นที่ว่าน้ำแต้นี่เนาะนวตตานสูงสุดของมันเนาะอ่าตัวนี้เนาะอ่าเนาะอันนี้เขาจะเทรดในกรอบใหม่เนาะทุกๆครั้งการเทรดของเราทุกคนเนาะเขาจะมาเบิ่งเนาะให้เขาเรียนหูเนาะสังเกตส่วงมันขึ้นเวลามันดีดแหงปุ๊บเนาะหลายคนจะไปกดเซี่ยวซ้ำเนาะแต่ว่าเวลามันดีดแหงปุ๊บมันดีดขึ้นจังหงแหงเนาะให้เขากดบายตามจังหวะตลาดดีดเนาะแต่คันตลาดนิ่งๆเนาะมีโอกาสจะ เอิ่นว่ากัปตัวเนาะสำหรับกัปของรับเนาะมันมันจะแตกต่างจากคริปโตเนาะคนเทรดลืงเท็ดคริปโตมาเห็ดใหม่ๆเนี่ยจะโอกาสจะเสียละเนาะอ่ะแบบนี้นี่เซลได้เนาะแบบนี้นี่ขายเลยเนาะนำอออินเลยไม่นี่เนาะอ่ะแบบนี้เขาขายได้กรณีแบบนี้ก็คือมันขึ้นตามละเนาะเอิ้นวมาเป็นเทรนเนาะเอิ้นวมาเป็นเทรนเนาะทุกคนเนาะอ่ะแบบนี้เนาะเป็นเทรนกลัปโตของมันลงมาเลยแหละเนาะแบบนี้เนาะไม่นี่นำอออินให้เบิกเลยเนาะว่าอ่ะเนาะ อันนี้คือเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะทุกคนเนาะสำหรับการเทรดทองคาเนาะให้เอาหู้เทรนเนาะเทรดต่ำเทียนเทรดต่ำเทรนเนาะอันนี้ก็จะเป็นเทรนขาลงเนาะมันจะเริ่มเมื่อกี้เริ่มขึ้นเนาะตอนนี้ก็จะเริ่มลงเนาะมันอาจจะมาไซเว้ยน้อยนิดนึงพักโตเนาะบางทีอาจจะขึ้นไปต่อเนาะมันจะลิ่นในกรอบสี่เหลี่ยมจีว่านำแต้มไว้นี้เนาะทุกคนเนาะสำหรับตัวนี้เนาะอ่าปัจจุบัน้เขากาบทีพีมาอยู่อ่าน้อยนึงเนาะทุกคนเนาะอ่าเห็นบ่ มันจะลงตามเทรนเนาะออเดอร์นี้เนาะคันลงมันมันลงมาบดถึงเส้นเนาะหรือว่ามันลงมาจุกับเส้นตัวนี้เนาะเส้นแดงเนาะเทียนแดงตัวนี้นําจะบายขึ้นกันชีเนาะอะโอเคบายเนาะออมนี่เนาะสังเกตเนาะสังเกตตัวนี้เนาะหลายคนมองข้ามเนาะจุดนี้เนาะจุดนี้นี่จุดนี้ที่ว่าเป็นจุดที่ว่าจุดแข็งเนาะจุดแข็งในตลาดเนาะจุดแข็งในตลาดเนาะเพราะว่าจุดนี้เนาะมีโอกาสที่ว่าให้หลายหลายคนเนี่ย บราเข้าใจมันเนาะเลยเห็นให้หลายคนเนี่ยเซลลลงในออเดอร์แบบนี้เนาะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะจังหวะนี้เนาะมันลงมาต่ําเส้นขีดแดงๆเนาะหรือว่าอดีตเทียนที่มันเคยกราบโตลงมาสองเส้นเขียวกับเส้นแดงเนาะถ้าเอาสังเกตดีๆจะเห็นเนาะสำหรับกราฟทองคำเนาะมันจะไปโวกไก่เนาะเขาจะลินระอย่างสั้นๆหนึ่งหออสองหอบแล้วก็เปลี่ยนเนาะจังหวะเปลี่ยนเทรนไปเนาะอ่าปัจจุบันนี้การงบซาวเปลี่ยนเนาะมาด้หอดแปดร้อยห้าสิบเก้าเนาะ มาได้หอดแปดร้อยห้าส anyway, ิบเก้านองเส่็ว่าอีกน้อยหนึ่งนบกระช่เสาลลวเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะหอบนี้เข้าบายเลยเนาะออเดอร์แบบนี้นะเข้าบายเลยเนาะเข้าบายเลยเนาะในออเดอร์แบบนี้เนาะสังเกตเนาะจุดนี้เนาะจะเป็นจุดกลับตัวของตลาดเนาะสังเกตได้เนาะอันนี้จะเป็นออเดอร์ที่พิเศษเนาะสำหรับการเทรดทองคำเนาะให้มีกำไรเนาะ สำหรับนำน้โมอวัทองคําเฉดงงากว่าคริปโตไหลเนาะเฉดงงากว่าคริปโตหลายเพราะว่ากราฟมันมีคอนข้างมีแบบและกการลักษณะขนข่าวว่าชัดเจนและกการตายตัวเนาะึ่งต่างจากคริปโตเนาะคลิปโตนี่มันกะแต่ว่าทองคำเนาะส่วนมันมีข่าวมันก็จะไหลแห้งเนาะมีโอกาสทํากําไรได้หลายกว่าปกตินันเองเนาทุกคนเนาะอ่ะเนาะได้ตามเป้าหมายเ้าทุกคนเนาะสำหรับในส่วนของทองคำเนาะที่จริงเขาสามารถเข้าอดดรบายได้อีกไมหนึงเนาะถ้าหากมันขึ้นแห้งก็จะเซลดลงเนาะ ตามเส้นที่วันน้าแต้มนี่เนาคนเนาะอ่ะเนาะอันนี้เป็นวิธีการเทรดทองคําเนาะเชื่อว่าอ่าจะมีอาจารย์หลายคนเนาะที่โบกอนางกับโบได้สอนลงลึกรายละเอียดของกราฟทองคําจริงๆเนาะทองคําสลายเขาจะเทรดเป็นระยะเาาเนาะแต่ระยะเาาเข้าคากําไรได้น้อยเนาะฉะนั้นเนาะอ่าสำหรับนำนำหมักเนาะหมักทองคําในหุบแบบของสามสิบวิเนาะหรือว่าระยะสั้นเนาะพ่อเขาลึงเคยกับกราฟลึงเคยกับแข่งเทียนเนาะสังเกตเนาะ มันจะขึ้นเป็นเทรนด์ลงเป็นเทรนดีเนะญญาะฉะนั้นไอ้น้องเชรดเดออ์เขาทั้งหลายเนาะที่เขามาเห็นคลิปนี้ถือว่าโชคดีหลายเนาะแล้วก็มีโอกาสทํากําไรได้เนาะถ้าเทรดแบบตามเทรนด์เนาะตามลักษณะที่ว่านาได้เทรนด์ให้นิ่งให้เบิรงเนาะตัวนี้ก็จะเป็นเทรนด์ขาขึ้นขึ้นไปนะเอ็นบอเนาะมันก็มีโอกาสที่ว่าถ้าขึ้นไปต่าปุ๊บมีโอกาสปิดโตเห็นบอสอ่ามันก็ขึ้นไปเนาะทุกคนเนาะสำรับเนาะเมื่อนี้ก็ได้ตามเป้าหมายเนาะตามเป้าหมายเนาะ อะสำหรับผู้ที่อยากจะเทรดทองคำเนาะหรือว่าอยากจะเห็นหู้กัดเทรดทองคำเนาะคอมเมนต์เนาะหรือว่าผู้ที่อยากจะได้เทคนิคแบบใดนเนาะหรือว่าเรียนหู้วิธีการเทรดแบบใดนเนาะสนใจพิมพ์กล่องคอมเมนต์เนาะในยูทูบเนาะหลักๆปัจจุบันนี้จะลงคลิปยาวในยูทูบเนาะดิท็อกก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะทุกคนเนาะอ่ะเนาะแล้วก็เช่นเคยนะทุกคนเนาะสำหรับจากสถิติหลังบ้านเนาะหกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะคนส่วนใหญ่เบิ่งยังบ่ทันสิติตามเนาะฝากติดตามเนาะ สองดีเคนำรูหนึ่งเนาะแล้วก็อีก40%นั้นเนาะก็เบิ่งละกดติดตามแล้วก็ขอขอบใจเนาะทุกๆคอมเมนต์ทุกๆยอดติดตามแล้วก็แชร์นำกันแนละ้วทุกคนเนาะกาคลิปนี้บนใ้มีห่วงลิขสิทธิ์เนาะสำหรับหลายๆคนอยากจะเอาไปแชร์ในกรุ๊ปในอย่างให้ลูกคีมได้เงินหุ้นกลับไปได้เนาะหรือสามารถเอาไปต่อยอดเป็นคอสของตัวเองก็ได้บแล้ทุกคนเนาะแล้วก็การลงทุนทุกอย่างแหละเกี่ยวกับการเงินการลงทุนมันมีความเสี่ยงเนาะให้นักลงทุนศึกษาเนาะเรียนหุ้นก่อนการลงทุนเนาะอ่า เอิ้นว่ายอมรับความเสี่ยงได้ค่อยลงทุนเนาะทุกคนเนาะ,ะสำหรับคลิปนี้ว่ากันไปเท่านี้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวอย่าลืมเด้อติดตามอีพีสองเนาะของทองคาเนาะที่ว่าแบบไฮไลท์ที่เด็ดหลายกว่านี้ละเราทุกคนเนาะเราจะเจาะลึกเกี่ยวกับในส่วนของการเทรดทองคําให้มีกําไรแบบงบน,น้อยนนเนาะทากาไรระยะสั้นไม่สองไม่ลวก็ถอนเนาะทุกคนเนาะ,ะสําหรับคลิปนี้ไปเท่านี้เด้อบายบาย